พี่น้องพวกนี้
ปานคนปลูกไว้
กากซากอยู่พี่น้องโอ้ยถ้าเห็นตวงจูงคือสิงามเนาะสาวจันแรม ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใหญ่บ่ ใหญ่สูงกว่าสาวจันแรมบาด มาแล้วหนึ่งหมู่สามดอก ละโงกขาวด้วยกัน
โอ้เกือบเต็มเลยพี่น้องย่างสวย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีช่วงเช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ มาพอกันอยู่เทิงดอยคือจังเก่าพี่น้อง
งานเยอะทึบ
<laughs> มื้อนี้มาห่วม มื้อนี้มาห่วมมาโฮมกันเด้อพี่น้อง จังไดก็ไปลุ้นน้ำกันว่าสิหมานบ่หมานหมานปานใดมื้อนี้ก็ได้กะมื้อนี้ก็มา คือจังเก่าเนาะมารวม2 4 2มื้อนี้ก็มากับ พี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมแล้วก็ พี่หนุ่ม ชนบท โอ้ ครับผมแล้วก็พี่วันวรรณภาพาลุยเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
จังไดก็ไปลุ้นน้ำกันพี่น้องสิหมานบ่หมานเด้อ ไปครับ
ลุยจ้ะ
สาวจะแล้วไปใส่ล่ะ
อยู่นี่ละค่ะไล่อาบน้ำ
ไป
แล้วพี่น้อง
พี่น้อง เป็นดอกแรกแม่นบ่สาวแรม
จ้าดอกแรกแห่งมัน
ดอกงามอยู่เด้อเห็ดละโงกพี่น้องมื้อนี้
มัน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 
มื้อนี้มานำกันนี่คือสิม่วนคักอยู่เนาะสาวจันแรมเนาะ
ห้าแตกบาปลาแตกนะคะคุณลูก โอ้ม <laughs> คือสิรุดง่ายเทว่าต้น
คือสิเศร้าหาบหาบให้สาวจันแรม
โอ้ยเนาะพอต้นพาปีนหน่อย
จุ่มหนึงพี่น้องกับ เกือบบาน
โอ้แต่ย้อนเพิ่นหลุดเร็วได้ไหม
ถ้าบ่ค่าเกือบนี่เพิ่นสิบานบ่บานแน่เนาะอาจารย์จันแรม
แม่นจ้ะค่าเกือบซื่อ
เพิ่น ก็เลยเกียบบาน
ๆพี่น้อง เห็ดกอแดงเลยพี่น้องกอหลวงเลยจ้ะ
สี่จุ่มบ่อาจารย์จันแรม
จ้ะโอ้จุ่มนี่อยากสีเน่าๆเนี่ยบ่าวต้นเหี่ยว
เหี่ยว โอ้จุ่มอีกจุ่มที่สี่ไหมนั่นแหละอาจารย์จันแรม
มาใกล้ๆอู้นั่นบ่าวต้น นั่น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 
เออพุ่น
นี่ นี่เห็นบ่
ไม่
บักงามเลยพี่น้อง
โอ้ยพุ่นเห็นแล้วพี่น้องปวดแดงจึงคือเอาปุ่นก่อนมาเลย
เห็นบ่ อันนี้ก็คือกันเนาะบ่าวต้น
เป็นหมวกเงียบพี่น้อง
เอาว่านี่เขาก็มาอยู่แม่นบ่ เอาสีกันบ่าวต้น
สีงาม
ขามันอยู่ทางเพีย
จิ้มบ่ถูกเนาะ
จิ้มบ่ถือตั้ง
มุนเลยพี่น้อง
บ่มุนได้ล่ะ
บ่มุนนะ
ใส่ลายปลายสี นี่ อู้จุ่มนี่ไง สองจุ่ม สองจูมก็อีก เออ บ่แม่น ก็สองจูมนั่นล่ะพี่น้อง สามจูมซะ อันนี้ก็เพิ่นก็ออกมาแล้วจ้ะ บอกไปว่ามาก็เป็นจูมเบิดแล้วนะ
จุ่ม จุ่มน้อย
ๆ อุ้ย ใหญ่อยู่ดิ นี่ สาวจันแรมไปเห็นไว้อยู่ข้างบนพี่น้อง จูมบักใหญ่
ใหญ่ปานนั้นบ่ สาวจันแรมมันสิใหญ่คัก
ใหญ่ ฟังแต่เสียงเลยเด้อพี่น้อง มา ตวยก้นมา
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใหญ่บ่ ใหญ่สูงกว่าสาวจันแรมบ่าบ่
ใหญ่ ปาด
ปาด โอ้ย กิ่งคอนหล่อน โบกก็พอโบกเนาะ
ดอกใหญ่
โบกคนอยู่รูปเนาะ โอ้ ม่วนคือหยังนี่พี่น้อง เอิ้นหากันนะ
บานพี่น้อง
อ่อนบ่ เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะพี่น้อง
จะได้บ่
เย่ ขาจูนพูนนี่พี่น้อง
ปิ้งตำพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งดอกพี่น้อง
อันนี้เอาเป็นหนึ่งก็ปิ้งกันเนาะ เอาเลย จูมนี่แกง ทอด ชุบแป้งทอด คันจูม นี่นะ สามจุ่มบ่ เกือบหนึ่งบานเนี่ย
บานอ่อนดีดี
ด้านนี้จุ่มบ่ใหญ่เนาะบ่าวต้นเนาะ โอ้ มันติดบักหินเด้อพี่น้อง อยู่ในบักหินพุ่นคือ
นี่อีกหนึ่งจุ่ม
เสาหาบหาบอยู่
เป็นดอยเนาะ มันนี่ยุงหลายหลายพี่น้อง
วีวี บ่ได้เอายากันยุงมา
บ่ได้เอามาเด้อประเทศ อยู่ที่หอยก้นมาเนาะ
จ้า
นี่ มันนี่บ่ได้หอย พี่น้องพวกนี้
ปานคนปลูกไว้
กากซากอยู่พี่น้อง โอ้ย ถ้าเห็นตวงจูงคือสิงามเนาะ สาวจันแรม
งาม พี่น้องเอ้ย อ่อนเบิดละจ้ะ
อ่อนเบิด บ่ได้จักดอกพี่น้อง
มันก็น่า
บ่ได้ดอกสาวจันแรมน่ะ
อ่อน เอาดอกนี่ก็นะ
ดอกนี้
ดอกใหญ่ๆ กว่าหมู่นี่
ใหญ่
โอ้ บ่าวต้น บ่ธรรมดาเด้นี่ ป๊าด ควรนะ ดอกเดียวอีก
ดอกเดียว โคโล
พูน ใหญ่กว่ามือสาวจันแรมอีก ดอก
มันบ่ได้พี่น้อง อ่อนเบิดเลย บ่ได้ดอกสาวจันแรมนะ
ว่าเป็นเสี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จุ่มเดียว ปฏิโท
บักงาม
ในดอกเดียว เห็ดละโงกเหลืองแล้วจ้ะ สาวจันแรมแกะโบกอย่างเดียว
สี่ดอกเนาะ สาวจันแรม
สี่ดอกเนี่ย เอาไปก็เอาไปแช่น้ำเปื่อยเนาะบ่าวต้น
บอกคนเปื่อยง่ายพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง บานได้บ่นะ
เอาจักดอก เอาดอกหนึ่ง
เบิ่งกัน ได้บ่ได้กันนะ
นี่ดอก
เป็นมีจูมเกือบบาน
เกือบบาน
เอาได้ มาพี่น้อง
หน่อยให้ อยากแสดง
มาพ้อหน้า หน้าเพิ่นพายกะต่าใหญ่กว่าคนเด้พี่น้อง
สังเกตว่านี่ดีแล้วพี่น้อง กะต่า
ทั้งกะต่าทั้งถุงพาย
ค่ะ ขอบได้ยิน
โอ้
โอ้ย เอา
เก็บซอยเพิ่นเนี่ย เก็บซอยกัน
เอาอันงามๆ
ดอกจุ่มๆ งามๆ เออ ดอกกันบานๆ ขาว
ๆ หนึ่ง โอ้ย สองจูม
นั่น
เอาคือเห็นดีแท้กว่า
เอาจังแล้ว
เห็นแต่เฒ่าๆ บานๆ เนี่ย
อย่าเอาถั่วอันมันด่างสีนั่นนะ
โอ้ย
จ้วงไว้เนาะ เออ หงายขึ้นเบิ่ง
มันบ่เห็นจุ่มแหม
ขาวๆ ไงนะจุ่ม
เอาสาวจันแรมบ่เห็นได้นี่
ด่างขาวๆ น่ะมันจังบ่มุ่นไป
นี่บ่
บ้าน
ฮะ บ่เห็น บ่เห็นบ่ได้ อายเขาเจ้า
พี่ดิ บานหนึ่ง บานนี่ได้อยู่เด้นะจุ่ม
เออ บานนั้นได้อยู่
ได้อยู่
มาเด้อพี่น้อง
เก็บเห็ด เก็บเห็ดเฒ่า
เดี๋ยวพี่บ้านะ ติ๊กมาติ๊ก เห็ดกูบ้า
มาเด้อติ๊ก
มาเก็บเห็ด เห็นกูบ้า
เห็นเบิ่งหุ่น เต็มตา ใกล้เต็มแล้ว
ไปแล้ว คนกับกะต่าพี่น้องเบิ่งเอาโลด
เก็บซ้ำกัน
คึกเลย สาวจันแรมสิสวน นี่หยังมื้อนี้นั่น ซากขึ้นมาดอย นี่สวนยางมา
แค่ได้กี่ยางบ่ได้ก็ว่าโลด
โทรหาเขาแต่เช้าๆ มาแล้วสิ
นี่
ใส่จ้ะ
แบ่งกันกับหน้าอีกแล้ว น้าจุ๋มเด้อพี่น้อง
หยุด หยุด หยุด
พูดน่ะ ป๊าด พี่โทษอีพ่ออีแม่ พูด
เอานี่เด้อ ห้ามเอาอันเฒ่าเด้อ เอาไว้เฒ่านะ
โอ้ย
นี่บ่น้าจุ๋ม
เอาลูกเอา
แบ่งกันเอาเด้อ แต่ว่าบ่าวต้นขออันนี้เด้อนี่ ขอแต่ดอกจุ่มๆ
เอาโลดเด้อ
เพิ่นมักเฒ่าเด้ น้าจุ๋ม
เจ้ากันเด้อ
พี่น้าจุ๋มทางพี่
ขอแต่คนก็พอเถอะ เห็ดก็พอ พี่บอก
เด้อทางพี่
เออ ดอกนี่ดอกนี่นะจุ๋ม
นะคะ
ได้ดอกงาม
ดอกนะคะ มาเด้อ บอกยังบ่ได้
เอาแต่บานหลายเพิ่นสิเต็มตาแล้วเด้อ
จักดู
เพิ่นน่ะ
ดอกนี่แม่
โอ้ย เรียกออกให้
เต็มตา โอ้ย เต็มเลย
พี่น้องเอ้ย
คนดอยบ่ปล่อย
คนดอยบ่เคยปล่อยเห็ด <laughs>
พี่น้องอีกหนึ่งดอก
เอ้ย เพิ่นก็เกิด หลบคักหลบเนี่ย
มีดอกเดียวเนาะ ดอกเดียว ใต้ต้นไม้
หลีพร้อมเด้พี่น้อง
สองจูมพี่น้อง
เห็นว่าโง่ขาวแล้วจะเอาก้อนหินก็ได้ <laughs> เอายังไงลงมาของเก่าอยู่
เพิ่นอยากอยู่หม่องเก่าเพิ่น
โอ้พี่น้อง <laughs> ลา
เป็นลาเนาะ ลาก็เอาออกเลย ถึงเฮาเอาแช่ก็เปื่อยคือเก่าเนาะ แต่จังได๋
คนกินก็กินบ่แซ่บ
คนกินก็เป็นกิน
2 บาท หักอยู่หิน นี่บานหลายเนาะบ่าวต้นเนาะ
แต่บานพี่น้อง จูมบ่ค่อยมีเนาะ
จ้ะ โอ้ยพี่น้อง อุ้ย บ่าวต้น
โอ้ สอง โอ้ ลา
แต่ว่าลา แต่ว่า
ลาข้างนอกลาข้างในพี่น้อง
นี่ ลาดิพี่น้อง ได้บ่ล่ะบ่าวต้น ไปล้างออกเนาะ
ล้างได้อยู่
สนิทจับก็ได้
แต่ว่าดอกข้างในจะสิเป็นจังได๋ ได้บ่ แข็งๆ บ่
ตัวไอ้บ่เอาดอก
ได้ดอกเดียวพี่น้อง
งามพี่น้องบ่าวต้น งูงูงะงะพี่น้อง ดอกนี่ ละโงกเหลืองน้อยเด้อจ้ะ เอาบ่หินออก บอก นั่นเนี่ย สามดอก เอาดอกจุ่มจ้ะ อยู่ไสล่ะ
จูมหายากจักหน่อยเนาะ สาวจันแรม
จ้ะ มื้อนี้อยากงงๆ บานๆ ไปเบิดเลยพี่น้อง
ก็เรียกเอาแต่บานงามๆ เนาะพี่น้อง
ไคอยู่สีเราก็งามอยู่ หน้าเราบ่แตกเนาะ
ฝนตกใส่ เอาใบ เอาไม้ออกเลย สาวจันแรม ดันขึ้นเลย อึบ
โอ้ย แต่แม่น
เอานี่เด้ดอกหนึ่ง
ไหน
นี่ ใส่ไม้
สองดอกไหมอะ
ที่เด้ดอกหนึ่ง เด้
โอ้ แต่นั่นเอิ้นดอกคน
<laughs>
สีเหลืองก็บ่แม่นเด้พี่น้อง
สีส้มอมแดง ส้มอมแดงเลยพี่น้อง
เพิ่นก็เปื้อนคักเปื้อนแน่เนาะ ไปล้างเอา
ดอกหนึ่งพี่น้องที่เห็นบ่คัน
เอาอยู่บ่
เอา
เอาหยังมา เดี๋ยวไปหยัง
ไป เพิ่งสาดพี่น้อง
สองดอก เห็ดละโงกขาวจริงค่ะ เอาพี่น้อง หาจุ่ม
จุ่มเกือบบาน หาจุ่มเลย สาวจันแรม มีสี่
เราไปผิดเลข เลขผิด
บานตัวนั้น ดอกที่ห้า
นับผิดเลข เนี่ย เพิ่นเกิดอยู่หญ้าพี่น้อง
จุ่มที่สี่ มีสี่จุ่ม มันเริ่มตก
พี่น้อง มาแล้ว หนึ่งหมู่สามดอก เห็ดละโงกขาวด้วยกัน
สามจุ่มงามๆ เลยพี่น้อง ดอกนี้เกือบบานพี่น้อง ถ้าบ่คาเกือบบานแน่นอน
คันบ่คาเกือบมันก็บาน
พอดีเพิ่นคาเกือบเด้อพี่น้อง โอ้ เกือบเต็มเลยพี่น้อง อย่างสวย ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถแล้วเด้อพี่น้อง ทางขึ้นทางลงกันนี่ละ หม่องเดียวกันนี่ละพี่น้อง กะก่อนอื่นมาเบิ่งผลงานกันก่อนเด้อพี่น้อง กะต่าแรกนี่เป็นของสาวจันแรมกับบ่าวต้นตะลุยเด้อพี่น้อง
ของเจ้าของ
ของเจ้าของนี่ โอ้ย คัดสรรครับพี่น้อง
โอ้ย ย่องคักเนาะ
ครับผม อันนี้มาเบิ่งของ
แม่น้อง
พี่หนุ่มอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง
แตกไป
ครับผม ของแม่น้องขวัญเนาะ โอ้ย เพิ่นกะต่าเพิ่น
เพิ่นเสี่ยงสวนเด้อจ้า เห็ดละโงกทางลุ่ม
เพิ่นเสี่ยงไว้ข้างลุ่มเพิ่นว่า
แม่น
บ่มักดอกเห็ดละโงก
เพิ่นมาพ้อเห็ดแดงอยู่ข้างเทิง อยู่ก่อนสิออกเนาะพี่น้อง ก็เลยอยู่ อันนี้ของ
แดงไว้ก่อน
พี่วัน วรรณภาพาลุยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ย อย่างงามครับผม อย่างสวดเด้อ
ค่ะ
มาทีนี้มาพ้อของพี่หนุ่มชนบทแชนแนลครับผม สองกะต่านี่ป๊าด อย่างหรู เพราะว่าน่ะ สวดหมู่กู้ครับผม
สีแดง สีเหลือง สีขาวเนาะ
<laughs> กะบัดทีนี้ก็สิได้ลำลากันก่อนเนาะ ไปหากินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้อง คือสิลำลาไว้ส่ำนี้ <laughs> จบไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับผม
คลิปหน้าจ้า
สิไปลุยกันทางใด
ครับผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
สิไปหำอยู่ดอยใด
ครับผม
มาก็จังบอกดิ